นี่นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว ลูกอะไรนะครับพี่ ลูกอะไรนะครับ
ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ลูกสูบครับ
เดี๋ยวนะครับทุกคนดูดูดูปะเกนเฮ้ย
ใช่
นี่ลูกทรพี
เอ้ยไม่มีปะเกนทุกคน ดูครอท้อ ไทยถี
เทเทเทียม
ไทยถีท่ออะไรครับเนี่ย เคนห
นี่เขามีติเกณฑ์พยาง
ัวยางนะฮะ
อันนี้ดีสองร้อยสามห้า
เป็นไงเป็นไง ส่งรถส่งรถ สเตอร์สเตอร์ ดูสเตอร์ก่อนนะครับ
โซ่อยากตาย
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสเตอร์หน้าหมก
ใครมีบุตรสีโช
นี่ สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทให้ผมฟังได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมติดให้ฟังนะครับ
ขอขอเบิ้ลนิดนึง แต่อย่าอย่าเบิ้ลดังนะครับ
เหยียบลงซื้อ
เฮ้ย นี่ เป็นไง เกินหอบ ระบบระบบหัวฉีดไหมเนี่ย
หัวฉีดครับ
ไอ้หัวฉีด
ดูครับดูเรื่องครับดูเรื่องครับ
ดูดูเรือนก่อนนะฮะ ดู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  อ๋อ สีวาววัยรุ่น ของแท้ เอา
แต่เบาๆพอครับ
เบาพอเดี๋ยว
ทางฟันดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเนาะ เนี่ย ส่งรถนะฮะ
เอ้ยนายมีสเปซสีโซ่หรือเปล่า
มาได้ บังลมบังลมไม่รู้